ก่อนจะประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน หนูขอนำเสนอประวัติส่วนตัวให้แก่คณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติดังนี้ค่ะ หนูชื่อนางสาวทานตะวัน ลีลาศีลธรรม ชื่อเล่นชื่อน้องไมค์ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ บิดาชื่อนายเลากาย ลีลาศีลธรรม มารดาชื่อนางสาววนิสายาง บิดาและมารดาของหนูได้แยกทางกันตั้งแต่หนูอายุ สิบสอง ปี ปัจจุบันหนูอาศัยอยู่กับมารดาที่บ้านแม่ยาง หมู่ที่สอง ตำบลหัวเมือง อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าปกากยอค่ะ หมู่บ้านของหนูอยู่บนภูเขา ห่างจากโรงเรียนเมืองปานพัฒนาวิทย์ สี่ กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางโดยรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ แต่ถ้าถนนชำรุดเป็นโคลนจะต้องเดินเท้าขึ้นไปประมาณ สอง ชั่วโมง เพราะถนนขึ้นหมู่บ้านเป็นทางลูกรัง สองข้างทางเป็นสันเขาและค่อนข้างอันตรายค่ะ ที่หมู่บ้านของหนูมีความเป็นธรรมชาติสูง ชาวบ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าวและข้าวโพด บางครั้งก็หาของป่าและหน่อไม้ขายค่ะ
และนี่นะคะที่อยู่ด้านหลังของหนูก็คือบริเวณสวนข้าวโพดของหนูเองนะคะ ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ
นี่เป็นบริเวณบ้านของหนูค่ะ และนี่ก็เป็นบ้านของเพื่อนบ้าน ซึ่งชาวบ้านทุกคนเป็นชาวเขาเผ่าปกากยอ พูดภาษาปกากยอ พวกเราบางส่วนจะพูดภาษาเหนือ
โอ้ซุปเปอร์ว่ะโอ้ซุปเปอร์
และภาษากลางได้ค่ะ
โอ้เมื่ออันเดียวไปกันเหรอ โอลีกานะคะ นี่คือครอบครัวของมาตรันมีที่ อ๋อป้าบัวเงินนะคะ ซึ่งครอบครัวนี่อาศัยอยู่ด้วยกันสี่ท่านค่ะ นี่ก็เป็นหลานนะคะ